ที่จะขับใน้านโรกจะด้านโกรกางคาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถเดและมาจะวางราขขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของข้าที่เรียกร้องก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตรวจเที่สถานีบ้านโปรกในทางคานาที่ขบวนรถคาราไม่ติดไม่ตด้ทั้งสองโอนแดงใ้นนี่จ่ายอย่านี้จ่ายา ขอความแสดงผู้เดนาที่่าจบอย่ในรถโดสารใขึ้นบรเรียนข้อต่อของขบวนรถเป็นที่เดินทางที่สัง่าตาได้รับอันตรายและยองไม่ขาดขบวนรถเคื่อนี้เพื่อออกจากสถานีบ้านโปงไปแล้วซึ่งเชั้นขอผู้เดยนทางที่สถานีสุพรรณบุรีจสถายีคปสอบปากกาจสถานนี้โร เจ้าของบ้านตกจากการรถไฟขอ่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการทางการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและขอปลอดภัยที่าการเดินทารครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการทุกทีขอขอบคุณ